เจ้าสบายดีเนาะ ผู้เบิ่งผู้ชมผู้ติดตามสาวบุญมา ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศที่ให้การติดตาม บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะ ที่ให้การติดตาม มื้อนี้กะกลับเข้ามาสู่ช่องบุญมา Channel อีกแล้วเนาะ มื้อนี้สาวบุญมากะมาอยู่บ้านดงหมากแงวเนาะ มาหาน้องแพรวอยู่คือเก่า ไปเบิ่งว่าน้องแพรวนี่เพิ่นนากำลังจะเฮ็ดห้องน้ำเนาะ ไปเบิ่งว่าห้องน้ำของเพิ่นนี่สำเร็จแล้วบ่ หรือว่าตั้งเสาแล้วบ่เนาะ แล้วเฮาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันเลยเนาะ เจ้าเนาะ นี่ก็มาฮอดอาณาเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สบายดี
สบายดี
โอ้ เฮ็ดหยังอยู่
บ่ได้เฮ็ดหยัง ว่าสิลงวัด
ว่าสิลงวัด
โดย
โอ้ ลงใส่บาตรนะบ่
บ่ น้องเข้าศาสนาคริสต์ตังเด้
ฮะ
ทุกวันอาทิตย์ต้องลง
เออ เขามีหยังก่อนจะบอก
อันน้องเข้าศาสนาคริสต์ตัง ทุกๆ วันอาทิตย์แหละต้องลงวัด
โอ้ทุกๆ
ลงวัด
วันอาทิตย์บ่
โดย
อ๋อ แต่ละคนก็เข้าแบบนั้นบ่ในบ้าน
แม่น
โอ้
ผู้เข้าศาสนาพุทธก็มี แต่ว่าบ่หลาย
โอ้ เพิ่นมาอันนั้นบ่ เพิ่นก็ไปมาเทศน์ให้ฟังบ่
โดย มาสวด
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ยังบ่ได้กิน
ยังบ่ทันกิน
โดย
อยู่เฮือนกับไผมื้อนี้ แม่บ่ได้อยู่บ่
แม่เพิ่นว่าสิเข้ามาอยู่
โอ้ ห้องน้ำกันแล้วแหละเนาะ ห้องน้ำมามันเนาะ
โดย
โอ้ ไผก็มาเฮ็ดให้อันนี้นะ ห้องน้ำนะ
อันทางสาวมุกดาวัน
เออ สาวมุกดาวันบ่เป็นคนมาเฮ็ดให้ โอ้ เฮ็ดได้จักมื้อแหละ
ได้ 3-4 มื้อ
โอ้ ได้ 3 มื้อ 4 มื้อแหละ
โดย
แล้วไวนี่เนาะ ปกตินี่คืออันเห็นเขาเฮ็ดนี่โดนนะเพื่อแล้ว
สร้างไวเด้อจ้ะ แป๊บเดียว
โอ้ เท่าใดค่าจ้างห้องน้ำนี่
น้องก็บ่ฮู้
โอ้ เพิ่นหาสร้างเองบ่ สร้างในบ้านนี่บ่
แม่น
หาสร้างในบ้านนั่นเนาะ พุทธสร้างเดียวกันบ่กับเฮ็ดอันเฮือนอันน้องไอเดียนี่เดียวกันบ่
น้องบ่ฮู้เด้
เออ
ก็น่าสิบ่แม่นสร้างเดียวกัน เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนหลังนี้แหละ เพิ่นก็ย้ายมาเฮ็ดห้องน้ำน้อง
โอ้
หลังจากเพิ่นเฮ็ดอันห้องน้ำน้องแล้ว เพิ่นก็มาเฮ็ดเฮือนหลังนี้
บ่ได้เจ็บตี้คอน่ะไข้น่ะบ่
ภายในแล้วซื้อยามากิน
โอ้ซื้อยาแก้ปวดนี่บ่คือยาอักเสบบ่
แบบซื้อยามาอมกินนะ
อ๋อ
อมยาแล้วมันทุเลากับกินยาอัมปี
อืม เป็นยาต้านเชื้อเนาะ
คันฮะ แม่นคันเฮากินพิษกะมันก็เจ็บ กินพิษเม็ดเดียว
มีงัวบ่เฮือนเจ้าก็มีงัวบ่
มีอยู่แต่เป็นงัวของอ้าย
งัวอ้าย
แม่น
งัวของอ้ายเลี้ยงนั่นเนาะ
เลย
ลูกไปใช้แล้วมันนี่คือบ่เห็นมัน
ลูกอยู่เทิง
เนาะ <laughs> แต่เก่าคือเห็น มานะมื้อนี้แต่มื้อนี้คือบ่เห็นมามื้อนี้ แต่ก่อนได้สะใส่ใช่สะห้องน้ำ
ใส่อยู่น้ำเอื้อย
ใส่เอื้อย
โดย
โอ้ ไกลกันเติบบ่กับเพื่อนเอื้อย
ก็บ่ไกลปานใดเรื่อยๆอยู่คนละภาคทั่ว
โอ้ ใส่น้ำเอื้อยเนาะแต่ก่อนเนาะ
โดย
บัดนี้ก็มีหน้าห้องน้ำเป็นของตนเองแน่เนาะ
โดย
<laughs> สบายบัดนี้ ห้องน้ำก็มี ไฟฟ้าก็มีบ่เฮือนเจ้า
มี
ไฟฟ้าก็มีแล้วเนาะ
โดย
สบายแล้วมันนี่ เพิ่นมานะบ่มื้อนี้สามมุกดาวันมานะบ่มื้อนี้
ยังบ่เห็นเพิ่น
ยังบ่ทันมา
โดย
เพิ่นมาคุมื้อบ่
แม่นมาคุมื้อ
ของมาเบิ่งแน่เนาะ
แม่นเพิ่นมาอัปเดตห้องน้ำเด้
เวียกเพิ่น บัดเฮือนครัวได้จ้ะเฮือนครัวใช่จ้ะพุ่นบ่ดังอยู่เทิงเฮือนบ่
แม่น
โอ้ดังอยู่เทิงเฮือนพุ่นเฮือนครัวกันเนาะ
โดย
ซื้อยาในห้างบ่กินคือว่าไปห้องหมอบ่
ชื่ออยู่คลินิก
อยู่คลินิก
โดย
โอ้ อ่ะเขาได้จังฮู้ใช่เขาจังวางยาถึกเว้าสู่เขาฟังบ่
อ้า มีแต่ว่าเจ็บคอน้องเจ็บคอ มันทางในน้องค่ะมันเป็นตุ่มมันเป็นคือลูกบีมันกิ้งไปกิ้งมา เพิ่นก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าเพิ่นวางยาดีเจ็บคอให้กับยามาอมเพิ่นว่า
โอ้ ยาดีเจ็บคอมาให้
โดย
สบายดีฮัมสบายดีเป็นบ่ โอ้สบายดีก็เป็นนี่ ว่าเอาเกี้ยงเนาะลูกเอื้อยบ่นี่
แม่น
โอ้ มาลิ้นคู่มือได้บ่
มาคุมื้อ มาจน ค่ำหมดแหละ
ไปมา
แม่นอยู่แต่ที่ประจำ
เออ
คัน ฮอนยามมื้อนอนเนี่ยมื้อนอน
วันยามเมื่อน่ะเพิ่นเมื่อติ
โดย
ฮะ บ่ได้ไปรับจ้างบ่
เพิ่นบ่ได้มาหา
บ่ได้มาหา
แม่นเพิ่น้มาก็ได้ไปแหละ
โอ
อีกบ่โดนนี่ก็ เมื่อยแต่ไปพุ่นแหละ
ของฝนท่านตกเนาะ
แม่น
ฝนยังบ่ทันตกแฮงหั้นนะมัน ดำก็ท่านได้หลายปานใดคนกะ ไหนๆ มีแต่ติผู้บ่าวนะ บ่
คันว่าเพิ่นมีมันก็มีหั้น แต่ว่าบ่ฮู้ว่าก็สิจริงใจกับเฮาหั้นน่ะ
เออ เพิ่นโทรมาหลิ้นนำบ่
โดย
โอ้ ผู้บ่าวอยู่ไส
อยู่ฝั่งไทย
ผู้บ่าวอยู่ฝั่งไทย
โดย
โอ้ โทรมาแต่ดนนะบ่
ก็บ่โดนปานใด
เพิ่นอันแจกเบอร์ แจกเฟซเด้เนาะ
โดย
มีคนโทรมาเนาะ มีหยังก็เฟซเจ้านะ
อันแพรวาแสงประทีปเป็นภาษาอังกฤษ
แพรวาหยังก็
แพรวาแสงประทีปเป็นภาษาอังกฤษ
โอ้ แพรวาแสงประทีป
โดย
เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
โดย
แน่ สักหน่อยกัน อันน่ะ หลายคนโทรมา สักหน่อยก็มีผู้บ่าวอีกแล้วเนาะ สักหน่อยก็มีผู้มักอีก ใครดอกงามอยู่เนาะเจ้าเนาะ เจ้าเป็นคนงามนะเจ้านะ เออ เพิ่นก็โทรมาหลิ้นนำอยู่ติบ่
โดย
แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจริงจังหรือบ่เนาะ
เพิ่นก็โทรมาถามข่าวอันเรื่องอันเจ็บไข้ได้ป่วยนี่แหละ
เออ
แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นนั้นจริงใจหรือบ่
อ้าว ฮักต่างแดนอีกแล้วเนาะ
โดย
สำหรับวัดไกลเนาะ คนละฟากอันน่ะฝั่งเนาะ
โดย
นี่แหละ ลมไปเนาะ ศึกษาใจกันแม่นบ่
โดย
สมมุติเพิ่นมาหาเด้ เฮ็ดได้
ถ้าเพิ่นอยากมาก็ให้มาแหละเนาะ เฮ็ด
ไปมาได้เนาะ เฮ็ดได้เนาะ ชวนไปพุ้นก็สิไปบ่
ก็ยังว่าบ่ได้เนี่ย ยังบ่อยากไป
ยังบ่ทันอยากไปอยู่ โดย ยันว่าบัตรก็เฮ็ดแล้วเลย ไปแล้วเพราะว่า
ลูกคิดฮอดบ้าน
เออ ของบ่เคยจากบ้านเนาะ
แม่น
ลูกผัดยังบ่ทันใหญ่ปานใดแม่นบ่
โดย
แน่ ไผจริงจังกับลาวก็มาหาลาวแล้วแหละนี่เนาะ ลาวไปหาเสียห้วย ยากๆ ได้แล้วว่ะ
ไปบ่ได้แล้ว
ไปบ่ได้ ได้ว่ายากลูกเนาะ
โดย
มีแต่ไผจริงใจแล้วก็มาหาลาว แล้วว่าอยู่บ้านดงมะแงวเนาะ
โดย
เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตแล้วว่ะ ขวมมาหาโดนแล้วเนาะ
โดย
คนแถวใดจังหวัดหยังเพิ่นโทรมาล่ะ
แถวๆ ใกล้ๆ แถวมุกดาหารนี่
แถวมุกดาหารนี่
โดย
โอ้ ก็ไคแหละ บ่ไกลปานใดเนาะ
โดย
ได้แล้วติบัตรสปอร์ตกะ
ได้แล้ว เฮ็ดไว้แต่โดนแล้ว
โอ้ ยังบ่ทันได้เซ็นออกจักเทื่อบ่
แม่น
แน่ ก็พอดีแต่ไปหาผู้บ่าวข้ามไปแล้วก็เซ็นออกเลย
จักสิไปหาไผเด้
โย่ ไปหาผู้เพิ่นโทรมาแหล้วเนาะ
จักเพิ่นสิจริงใจกับมาหรือบ่
โย่ บ่จริงใจกันวะ อย่ามาตั๋วกันได้เพราะว่า ข้อยไปหานี่ห่วย ปบข้อยบ่ได้ได้เพราะว่าเนาะ แล้วเพิ่นก็มาหา ไปเลาะเบิ่งห้องน้ำเจ้ากันเด้อ
โดย
ฮอดสายได้เด้อ
โดย
นี่ก็ห้องน้ำของสาวแพรวาเนาะใกล้จะแล้วเนาะ สบายดีช่าง โอ้สิแล้วเลยแล้วนี่เนาะ ยังแต่เทอันน่ะกันเปื้อนบ่
เพื่อนก็ เล็กๆน้อย
เด้อ ห้องน้ำของเพิ่นเนาะ บ่ได้ก่ออ่างบ่ ชื่ออันนั้นบ่ใส่กระถางเอาเนาะ แล้วเทกันเปื้อน ก็สิสำเร็จมื้อนี้แล้วมันนะ แล้วบ่มื้อนี้แล้วแล้วเนาะ
แล้ว
นี่ก็ทางหลังห้องน้ำเพิ่น นี่ก็เฮือนของอานา สาวไพวาเนาะ ยังเป็นทั้งนั่นเฮือนเพิ่นห้อมห่อเพื่อนของเพิ่นเนาะจะพาผู้เบิ่งผู้ส้มนี่ ไปเบิ่งเนาะว่า ทางหลังเฮือนของเพิ่นนี่เป็นบันไดเนาะ กะยังบ่เคยอานาเห็นเฮือนของเพิ่นเนาะ นี่กะแม่นเฮือนของอานา น้องสาวไพวาเนาะ มันห้อมเพื่อนของเพิ่น จักคนก็อยู่เพื่อนนี่นะ
ห้าคน
ห้าคน
โดย
โอ้อยู่กับอ้ายกับอันนั้นบ่
อยู่กับน้องชายสามคน
อยู่น้องชายสามคน
โดย
มีจำนวนอยู่ห้าคนเนาะ
โดย
บัดพ่อแม่ไปก็อยู่สองคนสามคนได้เนาะ
โดยอยู่กันอันแม่ไปอยู่คนนั้นอยู่กันสี่คนน้องสาวกับสองคนไปอยู่กับแม่
โอ้ ไปอยู่นำแม่ไหน
โดย
มีน้องสาวอีกบ่เจ้านะ
แม่มีน้องสาวสองคนแต่ว่าผู้หนึ่งก็13 ปี 12 13 ปีผู้หนึ่งก็ประมาณ10 ปีนี่แหละ
โอ้น้องหั่นไหน
10 ปี9 ปีนี่แหละโดย
จักคนลูกแม่เจ้าทั้งหมดน่ะ
10 คน
10 คนผู้
โดย
อ๋อ หลายคนนี่เนาะลูกแม่เจ้าเนาะ
โดย
10 คนผู้เนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้นั้นท่านได้อาณาได้ลูกได้ผัวท่านได้สร้างครอบครัวบ่
สร้างครอบครัวสองคน
อ๋อ
เอื้อย
บัดผู้อันไปอยู่น้ำแม่กับท่านได้มันมีครอบครัวแล้ววะ
ยังบ่มีดอกเพิ่นยังน้อยอยู่อายุเพิ่น12 ปี12 13 ปี
เอาไปอยู่พุ่นเฮ็ดนั่นได้สะไปเฮียนหนังสือบ่
บ่ได้เฮียนแหล้ว
บ่ได้เฮียน
ไปอยู่นำแม่ซื้อ
ไปอยู่นำแม่ซื่อ
ไล่งัวไล่ควายนั่นแหละ
โอ้ ເຝົ້າສວນອ້ອຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ເຂົາເຮັດສວນອ້ອຍເນາະ. ໂດຍ. ຮອດຍາມຕັດກໍຕັດອ້ອຍໄດ້ບໍ່?
ແມ່ນ ຕັດຈົນແລ້ວພຸ້ນແຫຼະ. ເຝົ້າສວນອ້ອຍເພິ່ນ ເພິ່ນຈ້າງໃຫ້ເປັນເດືອນ ເດືອນ 2 ລ້ານ.
ໂອ້ ໃຄກວ່າບໍ່ມີວຽກເຮັດເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຈົ້າກໍເຄີຍໄປຢູ່ບໍ່?
ໄປນຳແມ່ເນາະ. ບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອ ມັນໄກນະ. ຢ່າງໜ້ອຍເຮົາກໍບໍ່ມີລົດ ກໍຊິໄປບັດນີ້ກໍມີລົດຄັນດຽວ ລົດຫ້າງຂອງອີ່ພໍ່ນັ້ນ
<laughs>
ໄປກະ ຄັນມາບ້ານກະທ່ຽວແຕ່ຕາຍຕາມທາງ ຈົນວ່າສຸດທາງ.
ໄປກໍຍາກເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍໄດ້ຢູ່ເຝົ້າເຮືອນຖ້າ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເອົາເງິນໃສໃຊ້ແຕ່ລະມື້ເຈົ້າ?
ກໍໄປຫາຮັບຈ້າງໄປວັນໆນີ້ແຫຼະ. ເພິ່ນຫາໄປເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ກໍໄປ ພໍໄດ້ມື້ລະ
ບັດຍາມແລ້ງເດ້ ເຮັດຫຍັງ? ວຽກຢູ່ພີ້ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງບໍ່?
ກໍໄປຢູ່ຍາມແລ້ງກໍແບບເພິ່ນຈ້າງໄປເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ຫັ້ນນະ. ຈ້າງໄປເສຍຫຍ້າເສຍຫຍ້າແບບນີ້.
ເສຍຫຍ້ານີ້ເຂົາເຮັດສວນບໍ່? ສວນມັນ
ສວນມັນ ບາງເທື່ອກໍສວນອ້ອຍ.
ເຄີຍໄປກົ້ນມັນຢູ່ບໍ່ເຈົ້າກະ?
ເຄີຍໄປ.
ເຄີຍໄປ.
ແມ່ນ.
ເຂົາຈ້າງແບບໃດກົ້ນຢູ່ພີ້?
ອັນແຕ່ເກົ່ານະວັນ 50 ຄັນດຽວນີ້ນະເອົາ 80 ແສນໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ ເພາະວ່າເງິນກໍຂຶ້ນແລ້ວ ເພິ່ນກໍຈ້າງຕາມເງິນ.
ແມ່ນເນາະ ຄ່າຄອງຊີບກະແພງແຫຼະເນາະ. ມື້ນີ້ກະລົບກວນນ້ອງແພວາມາດົນແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ຂໍໂຕກັບກ່ອນແດ່ນ້ອງເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຂໍໃຫ້ຫາຍເຊົາເນາະ ຄໍກະເນາະ. ໂດຍ. ຂໍໃຫ້ເຊົາຫັ້ນແຫຼະ ພະຍາດໃນຄໍກະ ຂໍໃຫ້ຫາຍ ຂໍໃຫ້ສ່ວງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ. ເຈົ້າເນາະ ຜ່ານໄປນັ້ນກໍແມ່ນການໂອ້ລົມ ຫຼືວ່າການນານາສອບຖາມນ້ອງສາວແພວາເນາະ ເພິ່ນກໍຍັງໂສດເພິ່ນວ່າ ແຕ່ກໍມີຜູ້ຕິດຕໍ່ມາຢູ່ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນກໍວ່າຢູ່ທາງຝັ່ງໄທເນາະ ຜູ້ທີ່ໂທມາຫຼິ້ນນຳເພິ່ນ ເພິ່ນວ່າຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນກໍສຳເລັດເສັດສິ້ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເພິ່ນວ່າຍັງແຕ່ເທກັນເປື້ອນທາງໜ້າ ເພິ່ນວ່າ. ມາຮອດນີ້ສາວບຸນມາກໍຂໍຂອບມົກຂອບໃຈເນາະ ສຳລັບຜູ້ເບິ່ງຜູ້ຊົມ ຫຼືວ່າຜູ້ຕິດຕາມສາວບຸນມາ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງຝັ່ງໄທ ຫຼືຝັ່ງລາວເນາະ ທີ່ໃຫ້ການຕິດຕາມ ກໍຂໍຂອບມົກຂອບໃຈເນາະ. ຂໍໃຫ້ອານາ FC ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເນາະ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບເນາະ ຄິດເງິນໃຫ້ໄດ້ເງິນ ຄິດທອງໃຫ້ໄດ້ທອງເນາະ. ກໍຂໍຂອບມົກຂອບໃຈເນາະ ສຳລັບທຸກຄອມເມັນເນາະ ທີ່ຄອມເມັນມາຫາສາວບຸນມາເນາະ ທີ່ເປັນແນວທາງເນາະ ຫຼືວ່າເປັນອານາຄຳແນະນຳເນາະ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ສາວບຸນມານີ້ເອົາໄປປັບປຸງໃນຄລິບເນາະ ເພື່ອຈະເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ ເພື່ອໃຫ້ໄດ້ດີຂຶ້ນກວ່າເກົ່າເນາະ. ໂດຍສຸດທ້າຍນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.